สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์เลยจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เอ่อมื้อนี้ก็เลาะสวนจ้ะ ข้างนอกหิมะตกจ้ะมื้อนี้ ออกบ่ได้ กะเข้ามาเก็บผักจ้ะเข้าเก็บผักแล้วก็เลาะสวนในจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ มึงพาสลีแม่ทิพย์ปลูก ปลูกว่าบ่โดนนี่จ้ะมึงขึ้นเขาขึ้นงามๆ แต่ว่าต้นนี้ กระถางนี้เป็นเหลืองๆจั่งใดดอก มึง ใบ ยังบ่ทันขึ้นปานใดจ้ะแต่ว่ากระถางนี้ขึ้นงามงามจ้ะมึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆยาวยาวสิฮอดศอกแล้วจ้ะ พาสลีมันคล้ายๆตังโอจ้ะคล้ายๆตังโอบ้านเฮาแหละแต่ว่ามันทางอันนี้ คือกันจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ คือไอ้ ตัวนี้มันเป็นผักชีฝรั่งเด้จ้ะ ผักชี ฝรั่ง เพิ่นเอิ้นพาสลี ภาษาฝรั่งแต่ว่าภาษาคันภาษาแปลเป็นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไอ้ ผักชีฝรั่ง แต่บ่แม่นผักชีใบเลื่อยเด้จ้ะ เป็นผักชีคล้ายๆผักชีป้อมแหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ขึ้นงามงาม ตัวนี้ก็เป็นตังโอคือกันเด้อจ้ะเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นซาลาลี่จ้ะเพื่อนๆซาลาลี่ก็ขึ้นงามงามเนี่ยจ้ะ ขึ้นงามงาม กำลังขึ้นงามแต่ว่าข้างนอกยังบ่ไปไสมาไสเด้อจ้ะเพราะว่าข้างนอกมันอากาศมันเย็นเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ใหญ่ แต่ว่าตรงม้วนนี้อยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะ ขึ้นงามอีหลีพุ่นนะ กำลังสิแตกกอแม่จ้ะ เริ่มแตกกอแล้วพาสลีนี่ โอ้ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นซาลาลี่ตัวนี้เป็นซาลาลี่ซาลาลี่นี่ เอ่อถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ตังโอ ตังโอจ้ะ คันแปลเป็นภาษาไทยแต่ว่า อ่าที่มันเป็นเงาใหญ่ๆแม่จ้ะเพื่อนๆที่เป็นเงาจ้ะ อยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นซาลาลี่ แต่ว่าตัวนี้เป็น พาสลีเพิ่นเอิ้นอยู่นี่ ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาก็เอิ้นเป็นแปลเป็นไทยก็สิอยู่ อ่าผักชีฝรั่ง เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ งงแม่นบ่จ้ะ <laughs> มันคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะ มันคล้ายๆกันตัวนี้น่ะที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแบบว่าเพิ่นที่อ่า ตัวซาลาลี่ที่เพิ่นเอาไปคั้นกินน้ำกินหยังมันแหมจ้ะนี่ม้วนเนี่ย ม้วนที่เป็นเงาเป็นกอแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังขึ้นกอให้แม่ทิพย์แม่จ้ะ เนี่ย แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่แม่ทิพย์ปลูกนี่ นี่ม้วนนี่อยู่ในกรีนเฮาส์ ขึ้นใหญ่แล้วแต่ว่าม้วนอยู่ข้างนอกยังบ่ทันได้ใหญ่ดอกจ้ะยังน้อยๆอยู่ เพราะว่ามันใน อากาศมันหนาวจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าสวนมาหาเก็บผักเลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆเลาะสวนคือเก่า สลัดนี่แม่ทิพย์ก็บ่ได้บ่ได้เก็บจักยังบ่ทันได้เก็บจักเที่ยเดะจ้ะสลัดนี่ เนี่ยยังบ่ทันเก็บจักเที่ยแต่ปลูกมาแม่จ้ะเพื่อนๆม้วนสลัดนี่ก็งามอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์หั้นกินไอ้ กินม้วนที่ซื้อมาบ่ทันได้หมดนะแม่ทิพย์เลยบ่ทันได้เก็บมันนี่ต้นนี้ ขึ้นยาวแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นดอกนะจ้ะนี่ถ้าขึ้นยาวๆแบบนี้ ต่อยอดแบบนี้เดี๋ยวก็ขึ้นดอกจ้ะ สิได้ฟ้าวมาเก็บออกปลูกใหม่ สลัด พอได้กินจ้ะปลูกพอได้กิน ปลูกพอบ่ได้ซื้อแม่จ้ะคันจะเป็นช่วงหน้าปลูกนี่ ไม่ใช่บ่ได้ซื้อซื้อผักกินดอกจ้ะ ถ้านอกจากแบบว่าเป็นช่วงหน้าแบบ ที่หน้าหนาวที่ปลูกผักบ่ขึ้นนะจ้ะ ปลูกผักบ่ขึ้นนะแม่ทิพย์จะได้ ได้ซื้อกินอยู่จ้ะช่วงนั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้ะ ทิพย์ก็ เลาะคือเก่าจะเลาะคือเก่าสลัดงาม สาลี่ก็งามสลัดก็งามจ้ะเพื่อนๆ ดินพวกนี้แม่ทิพย์บ่ได้เคลียร์ขึ้นจักเที่ยบ่ได้ปรุง แต่ว่าตัวนี้บ่ขึ้นจ้ะ ผักชีฝรั่งนี่ตอนแรกนี่ปลูกบ่ขึ้นเด้จ้ะ เนี่ย หว่านตอนแรกหว่านหว่านในเขาขนาดในเป็นในแบบว่าเป็นเป็นใน เก็บไว้เอง เอ่อแล้วก็ ในใหม่แม่จ้ะแต่ก็บ่ขึ้นตัว ไอ้ ผักชีใบเลื่อยจ้ะตัวนี้ผักชีใบเลื่อยนี่ก็ถ้าเป็นภาษาภาษาอังกฤษเพิ่นก็จะเอิ้นพาสลีย์คือกันจ้ะเพื่อนๆ ผักชีใบเลื่อยจ้ะ เพิ่นจะเอิ้นพาสลีย์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ย บ่ขึ้น แต่ว่าแม่ทิพย์กล้าม้วนใหม่แล้วล่ะจ้ะกล้าใหม่แล้วกล้าแบบว่า จั่งสิเอามาลงแปลงถ้าเขาขึ้นแหมจ้ะ นี่ขนาดในแม่ทิพย์เก็บไว้เองนะจ้ะยังบ่ขึ้นพาไอ้โตผักชีฝรั่งนี่ ตอนกล้านี่จะขึ้นยากจ้ะแต่ว่าถ้า ถ้าขึ้นแล้วอะ จะดูแลง่าย โตผักชีใบเลื่อยนี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆมาให้มึง ก็เลาะสวนเก็บผักจ้ะมื้อนี้เขามาเก็บผักไปกินคือเก่าจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อ่า ผักแม่ทิพย์สิบ่เก็บไว้ ใส่ตู้เย็นแม่จ้ะ แม่ทิพย์จะ เวลาอยากแม่ทิพย์ก็สิออกมาเก็บเอาจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่บ่ไกลเนาะบ่อยากเอาไปแช่ตู้ไว้แหมจ้ะ เฮาออกมาเก็บเอาจั่งซี้มันก็แบบว่ากินแบบสดๆแหมจ้ะเพื่อนๆมันอันนี้มันแซ่บกว่ากัน มันบ่แม่นผักแช่แข็งซี้แหมโอ้แช่ตู้นะจ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาจ้ะเพื่อนๆจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย